สวัสดีครับ ผม MheeGamer และ Capcom Showcase งาน e3 ปีนี้ ต้องบอกว่าผมดูจบแล้วรู้สึกว่า อ้าว จบแล้วเหรอ เงียบเหงาดีครับสำหรับ Capcom แต่ก็จะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่าเขาเอาอะไรมาโชว์บ้าง อย่างแรกเลยคือ Resident Evil Village มีโปรดิวเซอร์ของตัวเกมซิโยชิคันดะออกมาขอบคุณทุกคนครับสำหรับผลตอบรับของ Resident Evil แล้วก็บอกว่าอย่าลืมไปเล่น Resident Evil Reverse กันนะ มาเดือนหน้า ก่อนไปมีประกาศนิดนึงครับว่า ดี แอล ซี ของภาค แปด เพิ่งเริ่มพัฒนา จะมีข้อมูลตามมาในภายหลัง แล้วก็ต่อด้วยซีรีส์ Monster Hunter ครับสำหรับ Monster Hunter เนี่ยมีประกาศใหม่อยู่ สอง เรื่อง เรื่องแรกคือ Monster Hunter Story ภาค สอง มาถึงก็เปิดตัวอย่าง ผมไม่เคยเล่นภาคแรกมาก่อน แต่ภาคนี้เนี่ยเล่าถึงความผูกพันระหว่างพระเอก และราทารอส ความผูกพันระหว่าง monster กับคน ตัวเกมมี Trial Version ให้เล่นวันที่ ยี่สิบห้า เดือนนี้ครับ แล้วก็สามารถเอา save ตัว Trial เนี่ยไปเล่นกับตัวเต็มได้ ส่วน Monster Hunter Rise จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆอัปเดต แล้วก็มี collab ด้วย อาจจะมีไป collab กับซีรีส์ต่างๆในอนาคต แต่เกมแรกที่ collab ด้วยเลยก็คือ Monster Hunter ด้วยกันเอง Monster Hunter Story นอกจากนี้ก็จะมีอีเวนต์ใหม่ quest ใหม่ อะไรแบบนี้นะครับ นอกจากนี้อัปเดต สามจุดหนึ่ง จะมาวันที่ ยี่สิบสี่ และเกมต่อไปที่เขาเอามาเปิดให้ดู คือเกม The Great Ace Attorney Chronicle เกมนี้เนี่ยเราจะได้เล่นเป็นเรียวโนสุเกะบรรพบุรุษของฟีนิกซ์เกมทนาย Ace Attorney นั่นแหละครับ แต่ว่ามาแนวย้อนยุค และย้อนยุคยังไม่พอ ยังไปสืบคดีถึงลอนดอน ตัวเกมเผย gameplay ใหม่นิดหน่อยครับ เป็น gameplay ที่เล่นระหว่างการสืบ แล้วก็ gameplay ในศาลใหม่ คือภาคนี้มีระบบลูกขุนเนี่ยนะครับ ต้องกล่อมลูกขุนให้เห็นด้วยกับเรา เพื่อให้ชนะคดีอะไรอย่างนั้น หลังจากนั้นก็เป็น Capcom Pro Tour พูดถึงทัวร์นาเมนต์ Street Fighter ที่เขาจะจัดขึ้นทั่วโลกนะครับ แล้วก็จะมีทัวร์ใหญ่ที่ชื่อว่า Capcom ครับ community ของ Street Fighter ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ครับ ผมเล่นเกม Fighting นะ แต่ว่าไม่ได้อินเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้รู้เรื่องทัวร์นาเมนต์อะไรพวกนี้แต่ก็ประมาณนี้แหละครับคร่าวๆ แล้วก็แล้วก็จบแล้วครับ มีแค่นี้แหละ แบบอ้าว จบแล้วเหรอ เหงาเลยครับ Take Two ก็ไม่มีเกมอะไรใหม่ Capcom ก็ไม่มีเกมอะไรใหม่เหมือนกัน แต่ก็มีรายละเอียดอะไรนิดๆหน่อยๆ ก็นั่นแหละครับ วันนี้เอามาเล่าให้ฟัง ดีเหมือนกันผมจะได้นอนเร็วเอาเป็นว่าไปแล้ว สวัสดีครับ